ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวกล่องใส่อาหารนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะฮะขนาดจุ 600 มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับก็ กล่องบรรจุอาหารนะครับ คือกล่องกระดาษตัวนี้นะครับ มีขนาด จำนวนบรรจุไว้ทั้งหมด 50 ชิ้นนะครับ เป็นกล่องที่ ใส่อาหารได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยไม่มีสารก่อมะเร็งเลยนะครับ กระดาษตัวนี้นะครับ กล่องกระดาษตัวนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็คือกล่องกระดาษตัวนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราใช้ไปเดี๋ยวมันจะย่อยสลายเองนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่อง ขยะค้างนะครับ ตัวนี้จะสลายไปเองนะครับ จะย่อยเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรจุรอบๆก่อนนะครับ เนี่ยครับอย่างที่บอกนะครับ กล่องตัวนี้กล่องอาหารตัวนี้แถมช้อนด้วยนะครับ แถมช้อนมาตามจำนวนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะแกะกันเนาะมาดูรอบๆก่อนนะครับ บรรจุมาได้ดีนะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับ ที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบตรงไอตัว ล็อกตัวนี้ครับ ตัวล็อกหูนะครับเป็น แบบตัวมัดแบบนี้แกะง่ายครับ ไม่เหมือนแบบ อย่างอื่นนะครับ แบบนี้แกะง่ายดีนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นตัวนี้เนาะแกะง่ายด้วยเอาละทีนี้เราเปิดข้างในกันเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของช้อนเห็นไหมครับช้อนเนี่ยเขาให้มาน่าจะเท่ากันนะครับ50 อันเช่นกันนะครับ เป็นช้อนใสนะครับ นี่นะครับ นี่มาพร้อมกับช้อนเลย อันนี้ข้อดีนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูตัวกล่องกันเนาะ ขออนุญาตแกะ นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ นี่ก็คือกล่องใส่อาหารกำลังดีเลยนะครับ ความลึกขนาดแล้วก็ รูปทรงสวยงามนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว เรามาดูรอบๆก่อนเนาะ ข้อดีของมันนะครับ จะเป็นแบบหูเสียบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวกดเข้าไป เราต้องง้างรูมันนิดนึงนะครับ เพื่อให้ ตัว เดือยตัวนี้ครับเสียบเข้าไป นี่นะครับ พอเดือยเสียบแล้วนะครับ มันจะโดนในตัวไอ้แหลมๆตัวนี้ครับ กดเพื่อให้แน่น หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอายางรัดอีกทีก็ได้ครับกันหลุดเนี่ยครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ตัวล็อกตัวนี้ นะครับ ตัวเสียบนะครับ แล้วก็ เปิดออกก็ง่ายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ง่ายนะครับผมว่ามันดีนะ มันมีเงี้ยงตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ มันจะมีเงี้ยงล็อก เนี่ยครับ เดี๋ยวใกล้ๆเนาะ เนี่ยครับ มันจะมีเงี้ยงตรงนี้เห็นไหมฮะ เพื่อให้ล็อกอยู่ได้แน่นขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้มาดูรูปร่างหน้าตามันหน่อย เห็นไหมครับ สวยงามเนาะ แลดูเหมือนพลาสติกมากเลยนะครับเนี่ย ผมว่าดีกล่องตัวนี้ออกแบบมาดีมาก เอาละทีนี้เรามาดูขนาดเนาะ เอากว้างยาวก่อนกันแล้วกันนะฮะ ถ้าเราปิดก่อน ปึ๊บ เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ มาดูขนาดกว้างยาวของมันเนาะ เอาทางนี้เนาะ ยาว 15 เซนนะครับ เราต้องวัดข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ได้วัดข้างนอกนี่นะครับ ยาว 15 นะครับ มาดูความกว้างสิ เอียงนิดนึง 10 เซนนะครับ 10 คูณ 15 นะครับ มาดูความลึกนะครับ ความลึกรวมฝาด้วยนะครับ มาดูความลึกตัวด้านล่างนี้ก่อนเนาะ ฟ้า4 เซนนะครับนี่ครับ ลึก 4 เซนนะฮะ ดูซิแล้วที่ฝาลึกเท่าไหร่ ฝาน่าจะลึกถึง 2 นะ ฝาลึก 2 เซนนะครับ เท่ากับว่ารวมความลึกรวมความสูงทั้งหมด 6 เซนนะครับ ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ข้าวเท่านี้นะครับ แล้วก็ใส่กับข้าวข้างบนอีกทีนึงแล้วเราก็ปิด นะครับอันนี้ก็จบนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็กล่องนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขนาดนะครับ15 คูณ 10 แล้วก็ ลึกทั้งหมด 6 เซนวัดจำนวนรวมนี่นะครับ เห็นไหมฮะ วัดรวมแล้วได้ 6 เซนนี่นะครับ6 เซนนี่นะครับ ประมาณ 6 ถึง 7 เซนด้วยนะครับ ทำไมเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับก็คือกล่องกระดาษนะครับที่มาพร้อมกับช้อนนะครับในตัวนะครับ ก็ ช่วงนี้ช่วง ที่เราจะต้องหนีเชื้อร้ายนะครับ เรา ก็อาจจะสั่งอาหารกล่องหรือพ่อค้าแม่ค้านะครับ จะสั่งอาหารกล่องไปทำก็ ใช้กล่องตัวนี้นะครับโอ้ยโทษใช้กล่องตัวนี้นะครับ เพราะไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกล่องกระดาษที่ ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมซื้อมาใช้นะครับ ตอนนี้ เรามีขายออนไลน์แล้วนะครับ ครับผมก็ถ้าเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมสั่งซื้อกล่องกันนะครับ เอาไว้ใช้ เอาไว้ใส่อาหารนะครับ โอเคครับ ใช้ได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้ได้ทั้งร้อนและเย็นเลย โอเคครับ ถ้าเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เจอใน YouTube ก็กดติดตามด้านล่างขวามือนะครับ ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันครับ สวัสดีครับ